ชอบไหมครับ ผมก็ชอบคุณครับ เนี่ยวันนี้เตรียมตัวมาดีบอกแล้ว มีอีกหลายดอกบอกเลย นะ <laughs> ครับผม เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงมันแล้ว ใครพร้อมจะเต้นแล้วอ่ะ ใครพร้อมจะเต้นขอเสียงหน่อยแล้ว อย่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่ถึงนี่หว่า ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง เล่นมุกเล่นมุก ตื่นเต้นไงบอกแล้ววันนี้คนเยอะนะครับ ครับโอ้ยขอบคุณมากเลยครับเชียร์ให้เลยแล้วกัน ขอบคุณครับ ต้องบอกว่าเป็นการเช็ดหน้าที่แป้งไปหมดเลยนะครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไรผมหน้าใสอยู่แล้ว ครับผมวันนี้ดีใจมากเลยนะครับครับยังอีกเหรอครับมีอะไรอีกครับ ขอบคุณครับ ครับผม เพลงต่อไปที่จะร้องนะครับอยากจะตอบแทนทุกคนนะครับที่ทุกคนขอให้การต้อนรับซีดีเป็นอย่างดีไปไหนก็มีป้ายไฟที่น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ก็อยากจะให้ทุกคนสนุกไปกับเพลงนี้ครับผมเชื่อว่าหลายคนในที่นี้ร้องเพลงนี้ได้ เพลงเมื่อกี้นะครับลืมอธิบายความหมายของเพลงเมื่อกี้นี้ ผมขี้ลืมอ่ะ เพลงเมื่อกี้ I can breathe ใครรู้บ้างว่าแปลว่าอะไร งงอะดิงงอะดิเรียนไม่ถึงอะดิ ไม่ใช่ไงแฟนคลับผมมีแต่เด็กๆไงI can breathe แปลว่าหายใจไม่ออกครับมันก็เหมือนกับผมเลยครับถ้าไม่มีทุกคนอะผมก็คงจะอยู่ไม่ได้ หรือถ้าขาดทุกคนไปแม้แต่ชั่วโมงเดียวเนี่ยผมก็คงจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าผมอะรักเธอ24ชั่วโมง Yeah, you are in my heart, girl. ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าทางใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลคิดดูนาฬิกาก็ได้เวลาเพื่อจะหาเธอเที่ยงแล้วมีอะไรมันจะรีบโทรแค่ให้ ไปคิดถึงเธอฉันไม่ก็มองไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello ก็สบายว่า ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนนั้น เธอตรงนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในจะมีเจ้าของก็คือเธอ Oh, oh, oh. เลิกงานตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้าเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไป ทุกคืนเขานอนตอนดับไฟฉันก็ยังเห็นเธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันว่า ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนนั้น พร้อมกันเอ้า รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในจะมีเจ้าของก็คือ Hey you baby ใจลอยไปหาตลอดเวลาเลย lady ฉันก็ทุกครั้งที่เจอคนดีอยู่ทุกนาที I'm crazy ไม่อาจจะลบไม่อาจจะเลือนใจมันสะเทือนเลย baby ไม่เคยไม่คิดถึงเธอที่ยังละเมออยู่ตรงนี้เพียงแค่เข็มนาฬิกายังเดินไป ยังมีเธอเข้าออกทุกวินาทีที่หายใจฝันถึงเธอทุกคืน24/7ฉันจะรักเธอไปจนตายจนรักใครไม่เป็น ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนนั้น รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you หัวใจเปิดให้เธอ all day and night เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในจะมีเจ้าของก็คือ เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในจะมีเจ้าของก็คือเธอ ขอบคุณครับ